นางบ้า ปานบ่เห็นอีแม่นอนใส่สโลมอยู่ในอั่น เตียง
ถ่ายอะไรไม่ทราบ
จะถ่าย จะถ่ายกันอยู่นะเพิ่นได้จับกล้องให้มา
อืม ถ่ายเลย
อีเอื้อยมาจับกล้องให้เอาแหน่
คันเด็กน้อย เด็กน้อยในโรงเรียนค่ะ มื้ออื่นเจ้าสิไปไสว่าซั่น มื้ออื่นสิไปถ่ายกับเด็กไอดอลว่าซั่น ไอดอลไสไอดอลไสยูทูบเบอร์อีกแล้ววันนี้เด้อเฮ้ย ถ่ายรูปกับลาวมาให้เบิ่งหน่อยเด้อว่าซั่น เด็กน้อยที่เขามาซื้อในห้างซั่นน่ะ
โอ้โหแล้ว อย่าหอดเจ็ดได้ เบิดสิบสองพัน คูณมูลพัน
เหยียบตีน
เห็นอยู่
เห็นอยู่ แต่ว่ามันอันนั้น มันจ้อโพด
โคจรมาเจอกันอีกพี่น้อง กับนางโควิด
เออ
ในในรอบหลายปีล่าสุดที่เคยเจอกันก็
จักปีเฮ้ยล่าสุด
งานแต่งเนาะสองปี
งานเด้าเธอเดปีได้
เออ
สองปี บ่เป็นปีแล้วหรือปีก่อน เนาะแม่นบ่
สอง สองปีนี้เนาะ สองปีนี้แม่นแหละแม่นปีก่อน
อืม
สองปีนี้
ได้ลูกแล้วเฮ้ย
ได้แล้วสองคน เอาลูกสองคน
ลูกนะก็แต่งด้วยลูกสอง
ได้ผัว ได้ผัวจะคนบอกไปอีก
ลูกสองผัวสาม
เอ๊ะก็ว่าเลยเบิ่งหน้าตาเธอนี่
เป็นแนวใด
ไม่ใช่ย่อย
เอา
บ่เห็นคัก
นะ
บ่เห็นคัก
นะ
เที่ยวแต่หนาได้พี่
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เที่ยวแต่หนา
เออ
ใช่แล้ว
บางคนเขาก็เอิ้นว่าแม่เล่าโอ้โห
ถ้าก็เห็นการ กลับมาโคจรมาเจอกันอีกพี่น้อง แล้วคนแล้วคนที่ติดตามมาก่อนนั้นน่ะก็สิเห็นอยู่ ตอนที่เราไปเที่ยวภูเขาทองกัน ว่าหานางกะติดโควิดนางสิตายนางบ่มีแดด อยู่รักเก้า อย่าแล่นอย่าแล่นล้มล้ม
หนีโควิดมาบ้าน
แต่ F เอฟ ซี อันที่ว่าอยู่อันอันนั้นน่ะยังคือเก่าบ่เฮ้ย
เป็นหูได้
เอาที่ว่าซื้อพี่น้อยพี่น้อย
เรียกรถเขาแล้ว
ที่ว่าซื้อหมักแตงหมักเต้าให้พวกเฮาหั่นน่ะ
พี่อ้อย
พี่อ้อยหรือพี่น้อย
อ้อย
อืม
คือเก่า
เราก็ยังโทรมาหาฉันอยู่เลยหากฉันบ่ได้ใส่ซิมไทย
อืม
ตอนฉันติดโควิดก็เห็น เห็นโทรมาฉันก็เลยว่าเออของไผซั่นน่ะ
คือเป็นปล่อยหนุ่ยมาเลย
ยังทักมาอยู่ในเฟซ
อืมหาเอบ่มีเฟซเพิ่น
เป็นอะไรการใช้ชีวิต คำสิถามเธอก่อนสำหรับสำหรับเองนะเธอบ่ต้องถาม
อืม
รู้อยู่
การใช้ชีวิตของฉันบ่
ดังๆมาดังๆหน่อย
การใช้ชีวิตของฉันก็โอ๊ย
โศกโซนเอา
รู้สึกแย่เออโชกโชนโชกโชนเราบ่ว่าแย่เนาะเฮ้ยโชกโชน
ว่า
ต้องได้นี่
หมายถึงว่าใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพบ่
ตัวเอง
เออ บ่ว่า
บ่ก็อยู่ นี่
ปัจจุบัน
เออ
มันก็โชกโชนแหละอืมมัน
ปัจจุบันหั้นแหละ
ถอยมาตั้งหลักหนีโควิดถอยมาตั้งหลักอยู่บ้าน
ยังมัน อืมลากเซ ลากว่าเสือกโลก มันก็บ่ค่อยบ่โอดอก
ตามเทปหนี
อืม เคยได้ยินแต่เสียงอีแม่ก็ยังบ่ทันเห็นหน้ากันจักเทื่อ
เอ้ยเจอกำลังมาเอง
เห็นแต่ในวิดีโอคอลเห็นอยู่ดอก
ตามสูตรมัน
อืม
เออ
เออวิดีโอคอลเห็นกัน
ฉันน่ะว่าแนวนี้ฉันน่ะว่าฉันหาเงินได้อีกประมาณสักสองอาทิตย์แล้วฉันสิมาฉันตั้งใจอะแล้วบ่ในเรือนน่ะฉันบ่มี
เรากินมาเลยนะ
อย่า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 
รถเด้
ปกติไข่ใส่น้ำนะ
มานี่ก็ยังยืมรถเขา
ถ้าบ่ใส่ไข่นะ
แล้วมันยากเธอเอ้ยมีอยู่รถอีห่างดอกคัน
มื้อแลงนะเอาเข้ามานี่เด้อ
บ่
เอาเข้าไปนี่ไปจอดไว้นำกันนี่ของเอง
รถเขาเขาก็บอกอยู่หักใจอีโต
อืม
ฉันก็เติมน้ำมันใส่สามพันเองก็มา
รถก็หาภาษี
เออ
นี่เมื่อแล้วเมื่อทางนี้นี่ลงไปสีสว่างนี่ก็ออกนี่ไปนครไผ่ก็ศรีวิไลแล้ว
หาเงินใส่หนี้
ผัวฉันน่ะสิฮู้อยู่ดอก
ก็เลี้ยวซ้าย อืมเลี้ยวซ้ายลงไป
เพิ่นก็สิมาทางพุ่นล่ะวะทางอัน
เลี้ยวซ้ายลงไปเหาะเลยบ้านไปศรีวิไลก็เลี้ยวขวาเข้าขะยองบ้านห้วยขะยอง
น้อง
เออหน้าไปเขา
แล้วก็
ไปโพน
หัว
ตรงไปเลยบาดนี้
ทาน เขาโพนทาน
อย่าไปออกไปใส่บ้านเพิ่นคูนไหนมันมีสี่แยกนั่นนะอันตรงนะ
โพนพาน
เฮ้ยไป
ไปบ้านโพนทันถ้าเลี้ยวซ้ายนะไปบ้านเวินคูน
เอานี่มาเลยมาทางปากซอง
ไงไป
แล้วจักเพิ่นพามาทางใดถาม
ไก่ เรามาพัด
ฉันบ่ฮู้อืมเพิ่นพามาทางอันเรือนอดีตเพิ่น
เข้าห้วยม่วง อืมจำได้ตัวนั้น
เออเพิ่นจำได้แต่โตนั้นแต่ฉัน
เอาไปหัวหน่อย
ฉันก็เลยถาม
เอามานะ
สายแดกวะพี่
เอามานะ
สายแดกถ้ามึงอยากรู้นะมาฟังจากปากพี่
แม่เรา
หมูยังไง
เรื่องเรื่องอยากรู้เรื่องหยัง
นี่เด้
เรื่องอดีตเรื่องเรื่อง
หัวมาเจ็บไม่น้อย
อดีตโอ้ยอดีตว่าให้เล่าอดีตโอ้เธอมันโชคโชคอย่าให้เล่ามา
เรื่องปัจจุบัน
สวัสดีพี่น้อง
อืม
เลือกอดีตมันเป็นตะพังเลยค่ะปัจจุบันน่ะจะบอกว่าเป็นตะพัง
อืม
บอเขาอยากฟังว่านางนะผัวสามนะอยู่ตั้งแต่ตอนใด
มีผัวสามเลยทีนี้นะ
เอาผัวสามคนที่สามยังหาคนที่สี่อยู่
อืม
อย่าเว่าจังสั้นได้เราอยู่ใกล้
บอกบอกบอก ปานนั่นแต่อีน้อยมึงเตรียมจองเด้อผัวนี่นะผัวคนที่สามนี่นะเราสิหา
อันยังเข้ามาอีกแน่
เอาโลดเลี้ยงซอยกัน
ผัวที่สี่ อืม
ขายบ่แพงว่าหันให้เจ้าขายบ่สองปัญหาแถมไปสี่ปองหนึ่งในเฟซไปเบิ่งโลดในเฟซเก่าอ่ะเธอบ่เห็นเลยที่ว่าซื้อเฟซนางร้ายสดเสมอนะ
อืม
เออเจ้าขายผัวค่ะ
ในการมานั่งก่อน
อืม
สองปัญหาแถมไปสี่ปองหนึ่ง
เขาบ่เชื่อว่าตั้งแต่อายุสิบเอ็ด
สิบเอ็ดมาเอาผัวนะเขาถูก
อืม อื ม
ตัวแรกก็
ถูกก็เลยเอาบอก
สิบเอ็ดอืมเฮาน่ะบ่อยากได้ดอกแบบเฮาอยู่น้ำ
อีเบส
อายุสิบเอ็ดปีอะผัว
ยา เออเพื่อนซ่านบัดให้หน้าพาโตบัดเพิ่น
นางทำได้ไง
เอานางทำได้ไงวะซัน
เห็นให้หน้าพาโตเขาล่ะฮะ
เขาเขาเขาติดใจว่ะ
ว่าง่ายคือชีวิตบ่มีทางเลือก
เออ
เรือเสือ
ก็เฮาก็อยากหนีจากแบบชีวิตในหันน่ะนะ
อืม
อืม
ตื่นมาก็ถูกด่าเด็กน้อยสิบเอ็ดน้อย
อืม
มันก็อยากใช้ชีวิตแบบเนาะนอนตื่นสวยกินธรรมดาแล้วเฮาเรียนเด้
อืม
เฮาของเรียนเก่งได้แม่ก็เลยว่าไปเอาผัวซะให้หน้าพาโตเขาหลายเอาเอาคนมี
อืม
เขาให้เขากระตาหนึ่ง
อ๋อ
มาให้เพิ่นนะ
อืม
เฮาก็อยู่บ่ได้เฮาอยู่ได้ปีเดียว
ใกล้เข้าตาย
เฮาก็หนีเฮาบ่ได้ลูกของเขาดอก
อืมขนาดแบบว่าเธอน่ะเนาะเป็นยังเป็นเด็กน้อยเธอยังอันก็ยังมีความรู้สึกแบบนี้เนาะกันเด็ก
อืมเอาพวกทำอิฐเลย
เออ
น้อยบางคนประมาณสิรู้เรื่อง
เออเอาพวกทำอิฐน่ะอยู่ได้ปีเดียว
ปีหนึ่ง
พวกที่สองเนี่ย
ผัวที่สองสิบแล้วอืมสิบปีลูกเฮาก็สิบสี่สิเข้าสิบห้าไอ้เกี่ยว
สิบปี
ตอนเห็นอยู่กรุงเทพยังว่าได้น้อยน้อยกว่ามินนี่อีก
อืมอยู่
อืม แล้วพวกที่สามเนี่ยได้ลูกแล้ว
เดี๋ยวนี้มันเป็นสาวเลย
ได้ลูกเลยสี่ปี
อ๋อไปว่าลูกได้ได้พวกที่หนึ่งกับพวกที่สาม
เสกประวัติ
เช็คประวัติ จะไป
สรอืมเลย
นางก็โซกโซนก็เคยทำงานนำกันกับเฮาอะไรจังว่าถูกจับก็ถูกจับนำกันแต่หัวนี่
เขาจับยังโบกมือบายบายกันอยู่บ่ได้ถอยเบิ่ง
ก็เนาะ เออตอนนั้นเออตอนนั้นเธอบ่ได้ถูกจับหรอวะ ตอน
กระถือจะ
อ้าวตอนนั้นที่เองสิบเอ็ดคนหั้นใด
เธอกับบักกองหาอยู่ในหนทางฉันน่ะคือรถตำรวจ
อืม
บ่ยามกลางเว็นที่มันมาเอานะหั้นนะ
อืม มันมาเอาประมาณหาโมงมันว่าใคร
เออมันมาลงมาเอามามาเอาเธอ
เออมันว่าคุณชื่ออะไร นกค่ะ
อืม
เชิญขึ้นรถมันว่า
อืม
อืม
ฉันก็ไปแล้วก็เจอเธอกับบักกองอยู่ในกลางทางค่ะดิ
อืมอืม
ไปเจออยู่หันเจอกันหน่อยวันใด
เจอกันน่ะอยู่ลานลางรถเนาะเฮ้ย
อืมมาหาแต่แต่นะเฮ้ย ตามลงปีใส่อีก
บอกว่านะเฮ้ย
อืมเดี๋ยวมันจะเห็นเฮา
อืม อืม
เออสร้างมันเห็นมันยังสร้างมัน
เอ้า อืม
อืม
ตอนมันออกอันอิหยังเกาะมัน
นี่
มันเห็ดบัตรอะนะเฮ้ยเองอะพ่อจะอันคอมเมนต์ด่ามันหาเฮ้ย
เอ้า
เอ้า
อืม หักสร้างหักยามเป็นเรื่องเป็นราวหั้นนะมันก็คือสิเสียใหญ่เนาะของเมียมันเป็นตำรวจ
อืม
ลักษณะบ่บอกดีกว่า
อืมอืม
นางนี่นะถือกันเข้าค้างคุกว่านะมื้อนั้นนะกูจะบ่ได้หลับได้นอน
อืม
ไปโทรเคลียร์
อืม
อืม
ย่างย่างเบิดคืน
ตายด่าแต่ชั้นสี่ฮอดชั้นล่าง
อื ม
ด่าจนเขาปล่อย ชีวิตติดคุก
อืม
ไปอยู่ในหันเลยเนาะเฮ้ย
อืมถูกยากบ่ซุมื้อแล้วมีอยู่มีกินเลยเหรอวะ
ติดติดคุกยังบ่พอยัง ซุมื้อนี้ก็โอ้ย
เลียเลีย
เลีย
เลียเลีย
พอได้แต่เลีย
ๆอืม
เฮาบ่ได้มีแบบเสาหลักหั้นนะพี่เฮาบ่ได้มีเสาหลัก
มันมัน
เฮาผาก
ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
อืม เงินคำเฮาฝากมานะเฮาได้เงินคำนะเฮาได้แต่เฮาฝากมาบัดคือแบบ
มันเซตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วมัน ตั้งหลักบ่ได้
แบบทางนี้มันก็เนาะ มันก็เว้าบ่ได้ผู้เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้อะนะ
อืม
อืมเขาเจ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้ ก็ให้
บ่ไหวนะเธอน่ะบ่ไหว
เฮาน่ะบ่ไหว
อืมอืมอืม
ก็มีแต่
ตอนเธอโสดน่ะเธอโอเคอยู่ตอนเธอโสด
อืมเฮาโสดนะเฮาโอเค
หลังจากที่เธอปาผัวคนที่สองนะ แล้วเราก็แยกย้ายกันทำงานแล้วเธอก็
พอมีลูกแล้วมีแต่ภาระบัดนี้
ชีวิตเธอก็โอเค บัดนี้เธอบัดเคี้ยว แบบขาดผู้ชายบ่ได้แบบนี้นะ
เอาแล่นนำเขาอืม
อื ม
แล่นมากกะแท้เฮ็ดงานดีๆ
เอ้า
และน้ำเขา
หน่อย แล่นที่มาก
อืม
มากแฮงนึกว่าบ่แม่นคนบ้านเดียวกันหั้นนะข้อยนึกว่าผู้บ่าวเก่า
หมากอร่อยมันแซ่บ
อืม
ก็
ถ้าเจ้าสิเอาบัตรนี้เจ้าอย่าแล่นเด้อขี่รถนั่น
อืม
เอาสมัยนั้นเนาะ
อืม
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 สมัยบ่มีโลด
สมัยนั้นแล่นเอาบ่มีรถ
สมัยบ่มีรถแล่นเอา ที่ว่าหม้องฉันเฮ็ดงานที่ว่าเธอไปแจกซองผ้าป่าเด้อเฮ้ย ที่เธออยากสแต็ก อันเฮ็ดงานกับอันเจ้านายฝรั่งได้อยู่พุ่นน่ะ
เออที่ตอนฉันโสดเคยเนาะ
อืมที่เธอโสดฮะ
แล้วเธอก็โสดตอนนั้น
อืมตอนนั้นเราก็โสดเพิ่นก็โสด
อืม
โอ้ก็เจ้าจนสิติดต่อให้พุ่นได้หมู่ก็เจ้าหันหากบ่อ้าวเจ้านายหันเป็นนางแบบ
บ่มักของง่าย
อืมถ้าอยากได้ถ้าอยากได้แฟนเดี๋ยวฉันจะติดต่อให้เราอะเป็นเพื่อนของ
มัก มักแบบประเภทแบบไม้จิ้มฟันจั่งซี้นะ
อืม
ผัวเรา
ไม้จิ้มแข้วจั่งซี้นะ
อืมภาษาอังกฤษเราก็ให้เรียน
อืม
เอาเฮ็ดงานเนาะเฮ้ยอิหยังก็อันจัดหางานเนาะ
นั่งอยู่ในคอมคือเป็นเบิดทุกอย่าง
อืมอ้าว
คือคร้าน
นั่นไม่เคย
เจ้งพอจอย
แหละนั่นเคย
<laughs>
<laughs> ตายนั่นเคย
เอ้า <laughs> เอ้ยอยู่ว่าดังซะดอก
อันลีเหรอเฮานะ
หลายคน เออ เองน่ะสิเว้าว่า เออ เองน่ะเว้าตลอดว่า เอ้ย หมู่กูแฮ่งก็เอาผัวตั้งแต่สิบเอ็ดพู้นแหละสู
อืม
คือเป็นเป็นหยังว่าแนวนี้
อืม
ผู้ใดเป็นหยังเลยแต่สิบเอ็ด
นะ เอาก็หมายถึงว่าเธอหั้นเดะ
บอกคันว่าแบบว่ามีคนเป็นน่ะนะมันเป็นหยังเพราะเหตุหยังสติแตก
ก็สิเป็นอิสัง เอ้า
หรือแนวใด
จักแหล้ว
ฉันก็ยังโขก
อืม
เอาก็คือคนอื่นเฮาก็บ่ได้มีพ่อแม่เนาะ
อืม
สามสิบสองเนี่ยก็ยังถือว่าโอเคได้เฮายังแบบไม่เห็นบ่พี่น้องเฮาอีแต่อีหยังน่ะ
อ้าว กะพี่น้องอีแต่
เออพี่น้องเฮาเลย
เฮ้ย
สะพอจั่งเขียวคือกัน
กูกำลังจริง
<laughs>
ไปแห่งไปคนละทิศละแดนเลยพี่น้องก็จะ
ๆเออแนวนั้นบ่ใช่
เออ
มันมาอยู่มื้อก่อนนั้น มื้อก่อนมันมาอยู่
คือจีอันพวกอัน
แม่นแต่มื้อแล้ว
พระเจ้าน่ะเป็นลูกอันปู่
มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งสิเห็น
เออ
เป็นลูกอันพ่อเฮาก็เอิ้นพ่อเขาก็เอา
จักนาทีแล้วอีเอื้อย หึ
สิบแล้ว
กะหากะโคจรมาเจอกันก็สภาพก็บ่คือตอนเห็นอยู่กรุงเทพแหล้วเนาะเฮ้ย
อืมมันก็สิสวยขึ้นกว่าเก่า
อืม
อืม
อันนี้อันเฮาย่องเอง
อืม
เอา
ท่านผู้ชมเบิ่งแปลกหูแปลกตากันเนาะ
แต่มือ
แต่ให้นางสิบ่มีสีแดกเลยอืม
อ่าขีดตั้งแต่มื้องานแต่งกับตอนนี้เป็นใดบ่
อืม
งานแต่งอยู่ในช่องตัวใดเฮ้ยบ่าวของเราเนี่ยเนาะ
อืม
อืมโหว่าทันมีช่องบ่าวบอยนะตอนนั้นเนาะ
เอาเคยมีจักสอง
อืม มันก็โอเคตอนนั้น เพราะว่าเธอแบบอันนั้นแหน่
จักปีผ่านมานะ
สอง
อืม
ถ้าถ้าฮอดสี่ห้าปีคือสิหนักกว่านี้
ความตั้งใจว่าอยากมา อยากมา
อืม
อยากมาเล่นนำอีแม่ อยากมาหาอีแม่ สุดท้ายก็ได้มา
อืมได้มาอีหลี
อืม
ได้มาจุดธูปบอก
อืม
อืม
อยากมาอยากมาหาเราหนึ่งมาหนึ่งยากนำรถ
ก็แม่นหั้นแหละ หากเรือนเธอน่ะอยู่บ้านด่านน่ะยังบ่ทันไปขายบ่
ยาก หรือเองเองก็ไปแล้วอิหยังก็ได้แต่หลังคา
อืม
ได้แต่หลังคาตั้งใจว่าจะเฮ็ดให้มันแล้วปีนี้ปีหน้าสิมาขึ้นสิมาอยู่อยู่เรือนเฮาก็สิมีความสุขว่าซะ
ความหวังก็พังทลาย
จบญ้อนบักโควิด
อืม
จบเลย
มาอยู่บ้านมันยังหนักกว่าเก่า
นั่งเว้านั่งจากันเล็กน้อยพี่น้องสิไปหานอนก่อน เอาไว้ส่ำนี้แหละ